สวัสดีนะครับทุกคนนี่เป็น part 2ของผมแล้วนะครับ เขาวงกตอันนี้เนี่ย ผมจะโดนทุกอย่างให้ดูเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่ไง คนอื่นเขาบอกว่าให้ไปทางขวา ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอาสีแดงตัดหน้าตายเลยครับทุกคน ตัดหน้าตายเลย มาใหม่เกิดไหนเอาสวัสดีเพื่อน ท่านนี้ไปแล้วนะทุกคน แล้วท่านนี้บ้านไปได้ปะฮุบ โอ้ยตายกระโดดยากมากแต่ไปได้นะครับ แล้วท่านนี้เป็นทานถูกนะ ใช่ไหม เพื่อน ตอนนี้เป็นทานถูกอะ ตาย ทานถูกตายได้ด้วย เพื่อนรู้ ทานถูกตายได้ด้วย อ่ะผมตายแล้วตายแล้ว ไม่แต่จริงๆ ไป ผมตายอีกแล้วทุกคน ปกติมันไม่ยากไม่เหรอตอนนั้นอะ ทำไมตอนนี้ยากอะ โอ้ ต้องเปิดเปิดปิดปิดเนี่ย นานนานเปิดเปิดปิดปิด ด่านนี้เหรอด่านนี้ยากนะทุกคน ฮึบ ตึ๊ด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  มาเร็วมากเลยครับทุกคนที่มันยากก็คือมาเร็ว ชึบ ด่านตอนนี้นะผมจะไปวันนี้ผมเคยไปแล้วนะ นี่ ฝั่งนี้ อ้อ เจ็บเจ็บเนาะ ทุกคน วันนี้โดนสีแดงข้างล่างก็คือตายเลยนะครับทุกคนโดน100% เลือดเราแค่100ด่านนี้ห้ามโดนสีดำนะเดี๋ยวผมโดนให้ดูนั่นไงโลตายเลย คน ฮึบ ไม่ด่านใหม่แล้วเหรอเนี่ยเป็นด่านหมุนสีแดงนะครับทุกคนเป็นด่านใหม่ของเขาปะเนี่ย ฮึบ ด่านไหน นี่นะ เป็นด่านใหม่ของเขาจริงด้วยครับทุกคนเฮ้ย เป็นด่านใหม่นะ ก็จบกันแล้วนะ แต่ผมจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปดู ดีเร็วนี่นะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นด่าน ของเขานะครับ ไม่ใช่ Easter egg ครับแต่ว่าเป็นด่านวาร์ปเข้าคุกครับดีดนิ้วก่อนครับเมื่อกี้ตายครับทุกคน มันกระโดดไปหาญาตินะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่มันกระโดดยากนะครับทุกคนวิธีไปนี่ยากอะ ฮุบ ฮุบ วิธีไป จบแล้วนะครับ